Make the ground shake.
สวัสดีครับ
แคทเราบอกแล้วกัน
วันนี้ก็จะมาให้ดู channel ของเพื่อนผมนะครับ มาดูกันเลย
นี่ไงมีแล้ว
นี่ครับ
หน้ามีแล้ว yes
channel แรก
นี่ไงบอกแล้วมีแล้ว
อ้าววอร์มกูแดกข้าว channel แรก
ทำให้ดูมีสี
นี่ครับ
ยังไม่ได้ถ่าย
นี่ครับ ได้เลยครับ
อย่าลืมกด sub ให้จุนจูปิเตอร์เกมเมอร์ด้วย
นี่ครับ
บ๊ายบายลาก่อน
สวัสดีครับลูกสุดท้ายในค่ำคืน
นี่ครับ
พูดจริงเหรอ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา cast เกม
โอ้โห
นี่ครับเพื่อนผม
โอ้ยไม่ขี้เกียจวอร์ม แม่ปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ดูแข็ง นี่ครับ channel เพื่อนผม
ประสาท
ต่อไป
ไตพิการอาหารไม่ย่อยปัสสาวะไม่ไหล
ต่อไปครับ channel จุนจูปิเตอร์เกมเมอร์ นี่ครับ
ก็กระติกน้ำจ้า
นี่ครับ ต่อไป
ไปก็ไป
นี่ครับ channel ต่อไป นี่ครับ
ตาม
ต่อไป นี่ครับ ไปคลิปนี้ คลิปเนี้ย นี่ครับ ต่อไปครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาไทย เนี่ยเขาลง ไม่ดูเขารีวิว ไม่เล่นกันด้วย มึงอะ ไม่เขาบอกเคน
หาไม่เจอครับ
ต่อไป หาไม่เจอครับต่อไปข้ามแบบคนจริง ไม่มีแล้วครับ ก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย